โอเค สวัสดีครับ touring biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำหนึ่งรุ่นเลยทีเดียว ที่วันนี้เป็นคิวของเจ้า Big Scooter Adventure สาย Adventure Mid Class นะครับ เจ้า ADV 350 คันนี้เป็นโฉมปัจจุบันสีปัจจุบันก็จะเป็นสีเทาลัมโบนะครับ ในกล้องนี่อาจจะดูออกมาเป็นสีออกขาวๆหน่อยนึงนะครับ เป็นเทาลัมโบที่ออกสว่างสว่างนี่ครับ ADV 350 นี่เลยนะครับสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์โลโก้ ADV 350 มาเป็นสีทองแบบนี้เลยจากโรงงาน เรียกว่าเป็นชุดแต่งรับขวัญอีก1เซต1รุ่นเลย รถคันนี้นะครับมาจากประเทศอารี ไม่ไกลไม่ไกล ใกล้ๆนี่เอง ดูรอบๆคันกันก่อนครับ กับชุด เซ็ตรับขวัญ เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลักครับ เดินทางท่องเที่ยวบ้างนิดหน่อย นี่เลย ปึ๊บ ดูรอบๆคันก่อน กล่องท้าย1ใบนะครับเน้นใส่หมวกกันน็อกเอาไว้เวลาจอดไปเที่ยวห้างนะครับเบาะพิงติดตั้งเรียบร้อย สำหรับคันนี้นะครับติดตั้งอะไรเข้าบ้างลงรายละเอียดกันเลยนิดนึง อย่างแรกก่อนนะครับขาดไม่ได้ถ้าจะเป็นสาย touring นะครับขาดไม่ได้เลยก็คือ crash bar นะตัว crash bar นะครับเป็นงานของ SRC นะครับ SRC ตัว ADV 350 จะทำมา 2 เวอร์ชันนะครับเป็นเวอร์ชันแบบ full body แบบนี้แล้วก็เป็น lower แบบนี้นะครับ lower ก็จะมีแค่นี้นะครับผมตัว ADV 350 Crash Bar ที่มีอยู่ขายอยู่ในท้องตลาดมีหลากหลายรุ่นนะครับแต่ส่วนเราเนี่ยเรามั่นใจแล้วก็เรียกว่าให้ความไว้วางใจในส่วนของตัวสินค้าของ SRC เป็นอย่างมากนะครับรอยช่วงรอยเชื่อมอุปกรณ์เขาสีเสือนะครับมาตรฐานระดับส่งออกนะครับ SRC จะให้ประกับกันสไลด์แบบนี้นะครับมา ข้างละ1จุดนะครับประกับกันสไลด์เนี่ยก็แนะนำติดตั้งบริเวณนี้หรือถ้าใครจะไปติดตั้งตรงนี้ก็ไม่ได้ว่ากันแต่ตรงนี้มันเป็นจุดที่เรียกว่ารับ support ได้เป็นอย่างดีเวลาเราล้มแปะนั่นเองนะครับเมื่อมี Crash Bar SRC แล้วนะครับก็สามารถติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์สำหรับลูกค้าคันนี้นะครับติดตั้งเลือกติดตั้ง2เซตด้วยกันนะครับ ชุดไฟชุดแรกขอดูกันนิดนึงนะครับชุดไฟชุดแรกก็เป็นตัว PIAA 220R นะครับ PIAA 220R สบายๆไม่ต้องเกรง นะ PIAA 220R นะครับก็เป็นเรียกว่ารุ่นจิ๋วแต่แจ๋วนะครับเป็น body ใหม่ body ใหม่ล่าสุดรุ่นใหม่ล่าสุดเป็น body แบบทรงมนนะครับตัวเลนส์ของเขาจะเป็นเลนส์นูนนะครับแล้วก็มี2แสง ในโคมเดียวกันนะครับแสงขาวและเหลืองในโคมเดียวกันเลยนะครับก็ติดตั้งได้ง่ายติดตั้งอยู่บนตัว clamp lock อลูมิเนียม CNC สวยๆแบบนี้นะครับ ดูออกมาเรียบร้อยเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ชุดที่2นะครับตัวนี้เป็น2แสงนะครับขาวเหลืองนะชุดที่2ก็จะเป็นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับจะเป็นเปียเหมือนกันนะครับจะเป็นเปียรุ่น LPW 530ตัวนี้ก็เป็นเปียรุ่นใหม่เช่นกันนะครับก็จะเป็น ตัว LED นะครับไฟ LED รุ่นใหม่ที่มาเป็น2แสงในโคมเดียวกันนะครับเป็นแสงขาวเหลืองเหมือนกันนั่นเองแล้วก็สวิตช์ที่ทั้งคู่นี้ให้มาเป็นสวิตช์อลูมิเนียม CNC แล้วนะครับก็ถือว่าดูโฉบเฉี่ยวและดู adventure เลยทีเดียวในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะถอดฝาครอบของเจ้าเปียตัวนี้ นะครับ LPW 530ถอดฝาครอบออกมาได้ นี่ครับฝาครอบยังไม่มีขายแยกนั้นเพื่อนนะต้องคอยระวังกันนิดนึงนะครับแต่ถามว่าโอกาสที่มันจะหลุดหายเองเนี่ยยากมากเพราะมันเป็นการสวมเข้านะครับมันจะหลุดก็ต่อเมื่อมีคนดึงมันออกเท่านั้นนะครับแล้วมันจะมีกิ๊บล็อกของเขามาอย่างดีมีเขี้ยวล็อกของเขาอย่างดีถ้าสมมุติว่าเราถอดฝาครอบออกแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาแนวสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้อ่ะพี่แบงค์ลองดูกว้างๆนิดนึงนะครับจะเห็นว่าข้างนี้เป็นแบบสปอร์ตนะครับถอดฝาครอบออกส่วนข้างนั้นออกแนว adventure adventure หน่อย จะออกมาประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเคอ่ะสวมกลับก็ดูเหลี่ยมดูไอ้นี่เขานิดนึงปึ๊บใส่ นะครับให้ตรงเหลี่ยมเขา นี่เลยแบบนี้โอเคเช่นกันนะครับติดตั้งอยู่บนตัวอลูมิเนียม CNC clamp lock แบบนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอีกหนึ่งรายการ ตัว Crash Bar SRC วางอยู่บนตัวแผ่นพื้นวางเท้าของ Revolution นะครับเรียบร้อยสวยงามลงตัวแบบนี้เลยตัว Revolution เนี่ยก็จะเป็น CNC อลูมิเนียมแผ่นพื้นวางเท้าที่ออกมาแนวแบบเท่ๆ Adventure Adventure หน่อยก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับดูดีมีราคาขึ้นมาอีกหลายเบอร์เลยทีเดียวนะครับตีนเป็ด นะครับสาย Adventure สายเดินทางต้องมีนะครับตีนเป็ดงานนี้ก็เป็นงานของ Revolution อีกเช่นกันนะครับสวยๆเลยทีนี้ จอดได้เต็มเท้าขึ้นเวลาเราจอดนะครับ นี่ขึ้นมาด้านบนครับอันนี้เลย ชุด คอนโซลด้านกลางนะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวบาร์ตัวนี้เป็นบาร์ของตัวนี้เป็นของ Revolution นะครับ Revolution ตัวนี้นะครับทำตรงรุ่นมาให้กับเจ้า ADV 350 โดยเฉพาะเลยเขาจะมีบูทมาให้เรียบร้อยนะครับเอาน็อตตัวเก่าออกเอาตัวนี้วางลงไปแล้วก็ใส่น็อตตัวใหม่ของเขานะครับยึดได้หนาแน่นแน่นหนาเลยนะครับเมื่อมีบาร์สามารถที่จะยึดอุปกรณ์ยึดโทรศัพท์อะไรเพิ่มเติมได้อีกหลายอย่างเลยในอนาคตนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ตัวนี้เราเรียกว่า two way charger นะครับเจ้า two way charger ตัวนี้เป็นของ Kevik นะครับ body มาเป็นอลูมิเนียม CNC สวยๆแบบนี้เลยตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือว่าถ้าสมมุติว่ารถเราแบตหมดนะครับเราสามารถเอา power bank เนี่ยมาเติมพลังงานให้กับรถมอเตอร์ไซค์ของเราได้ด้วยการเสียบ power bank นะครับเข้าไปที่สายช่องพอร์ต USB นะครับแล้วก็เติมพลังงานได้เลยโดยไม่ต้องทำอะไรเลยแค่มี power bank อย่างเดียวเติมเข้าไปเลยแต่ power bank ต้องชาร์จไฟด้วยนะครับชาร์จไฟให้เต็มก่อนแล้วค่อยมาเสียบนะครับเขาจะมีไฟบอกตรงนี้ครับว่าตอนนี้โวลต์ของเราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าอย่างคันนี้เนี่ยก็ต้องการไฟสักประมาณ 12.8 12.5 12 หรือ 13 จะกำลังดีนะครับจะดีมากถ้า10ได้ 13 โวลต์นี่ก็สามารถสตาร์ทได้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็สตาร์ทเพื่อให้เขา กำลังไฟเพิ่มขึ้นจากตัวเขาเองด้วยได้เลยนะครับนี่ฮะแล้วก็เป็นตัว charger USB นะครับตัวนี้ 100 วัตต์เป็น super fast charge นะ 100 วัตต์เวลาเราชาร์จโทรศัพท์มือถือก็จะถือว่าเร็วมากนั่นเอง อ่ะสวิตช์คันนี้เนี่ยจะมี2สวิตช์ด้วยกันนะครับก็จะเป็นสวิตช์ของ PIAA LPW 530 แล้วก็ ตัว 220R นะครับนี่ฮะหน้าตาจะคล้ายกันแต่อาจจะมีโลโก้ที่แตกต่างกันนิดนึง 220R อยู่ฝั่งนี้นะครับ LPW 530 อยู่ฝั่งนี้ นะครับฟังก์ชันการทำงานไม่มีอะไรนะครับก็เป็นการปิดเปิดแล้วก็เปลี่ยนโหมดแสงเดี๋ยวเราดูแสงกันนิดนึง นะครับเวลาที่เราทดสอบไฟสปอตไลท์ก็ สตาร์ทเครื่องด้วยนะครับนี่ฮะเห็นนะ two way charger มองเห็นไหม เห็นโวลต์เนาะเท่าไหร่นะเท่าไหร่
พี่ครับพี่ครับแป๊บนึง
14โอเค นะครับตอนนี้โวลต์แบตนะครับขึ้นมา 14.4 ก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถชาร์จไฟได้เลยอ่ะเราดูแสงไฟกันนิดหนึ่งนะครับแสงนี่ครับ เอาชุดที่หนึ่งก่อน เปิด ดูด้านนี้ดูด้านหน้า นะครับ 220R นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมด นะครับเปลี่ยนโหมดโอเคปิดนะครับโอเคแล้วก็คู่หนึ่ง ครับ LPW 530 นะครับเปิดนะครับแล้วก็เปลี่ยนโหมด เอาดูด้านนี้ นะครับดูด้านนี้ นะครับทีนี้เราดูแสงไปข้างหน้า นะครับ มองเห็นนะ เปิดไฟครับ2นี้ 220R ขาวขาวเหลือง นี่ฮะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดวนนะครับแล้วก็ LPW 530 เปิดครับ เปลี่ยนโหมดครับ ขาวเหลืองครับนี่ ถือว่าตอบโจทย์การทำงานตอบโจทย์การเดินทางและก็การใช้งานเลยทีเดียวนะครับโอเคอย่างที่เราทราบกันดีว่าถ้ามาที่ Touring Edition ของเราเวลาติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่เป็นระบบไฟนะครับเราก็แนะนำในส่วนของตัว Field Hub นะครับที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของตัวแบตเตอรี่ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนี่ฮะ เราเอาชุดสายไฟของอุปกรณ์เสริมทั้งหมดมาไว้ที่นี่และเอาสายของ Field Hub แค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับไปวางที่แบตเตอรี่เท่านั้นเลยนะครับก็ถือว่าช่วยแบ่งเบาภาระของแบตเตอรี่ได้ดีเลยทีเดียวอ่ะ ถัดมาครับเป็นในส่วนของชุดกล่องท้ายนะครับชุดกล่องท้ายจะเป็นลูกค้าเลือกใช้เป็นกล่องท้าย SHAD HS48 ตัวนี้อมตะนะครับแข็งแรงถึกทนแล้วก็สวยงามลงตัวยังโฉบเฉี่ยวอยู่ดีนั่นเองนะครับผม SHAD 48 ตัวนี้ใส่หมวกกันน็อกได้2ใบติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อยนะครับตัว SHAD 48 เนี่ยนะครับเขาจะให้ถาดตัวนี้มา นะครับถาดล็อกตัวนี้นะให้มาด้วยนะครับเราเอาถาดล็อกตัวนี้มาวางอยู่บน rack นี่เรียกว่า rack ท้ายนะครับตัว rack ท้ายตัวนี้นะครับเป็นงานของอลูมิเนียม CNC ของ GTR นะครับตัวนี้ก็ถือว่า top สุดแล้วก็แข็งแรงที่สุดและสามารถติดตั้งตัวกล่องข้างปิ๊บข้างได้ในอนาคตก็ขอแค่บอกมาว่าจะใช้กล่องข้างหรือ rack ข้างยี่ห้ออะไรนั่นเองนะครับอ่ะดูกล่องกันนิดนึงนะครับใส่48 ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้2ใบนะครับปึ๊บ กดปุ่มครับ นะครับสมมุติเราไขกุญแจแล้วนะเดี๋ยวผมเก็บกุญแจไว้ไงเดี๋ยวหยิบมาไขกุญแจนะครับเปิดกดปุ่มครับมือจับจะเด้งขึ้นมานะครับแล้วก็สอดมือเข้าไปเพื่อจะเปิดฝานะครับ แบบนี้ครับเปิดฝาแล้วหยิบฝาขึ้นนี่ครับ ชึบ สายรัดกันกระแทกให้มาเลยจากโรงงานนะครับหมวกกันน็อก2ใบวางแบบนี้เลยวางตรงๆเลย วางตรงๆแบบนี้เลย โอเคในส่วนของตัวกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจ XL กุญแจจะเป็นกุญแจดอกใหญ่หนาแบบนี้เลยที่แชทให้มานะครับ ปิดฝา กรณีที่เราต้องการเอาตัวกล่องออกจากตัวรถนะครับก็ใช้กุญแจดอกเดียวกันนี่แหละ นะครับไขแล้วนะกดล็อกนะ ครับแล้วก็ เลื่อนกุญแจมาตำแหน่ง release นะฮะ กดปุ่มครับ แล้วก็ กดสลัก นะครับกดสลักลงดึงสลักตัวนี้ลงนะครับถ้าเราไม่เอาชุดกุญแจเนี่ยเลื่อนมาตรงคำว่า release อีกหนึ่งล็อกนะครับเราจะไม่สามารถที่จะดึงสลักตัวนี้ลงมาได้ ดึงไม่ได้นะครับมาเดี๋ยวหักนะครับเพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมที่จะต้องเลื่อนกุญแจมาอีกหนึ่งล็อก มือซ้ายจับมือจับมือขวา นะครับง้างนิดเดียวอย่าใช้คำว่างัดดีกว่าใช้คำว่าง้างดีกว่านะครับปึ๊บยกแล้วดึงถอยหลังแบบนี้ นี่ครับ ถือหิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางได้เลย แบบนี้ครับโอเคอย่างที่บอกว่าถาดแชทนะครับให้มาเป็นถาดไซส์ XL ที่สำคัญคือถาดตรงนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งกระเป๋ากันน้ำของแชท TR50 นะครับแล้วก็จะเป็นไซส์กล่องจะเป็น 58X 59X ก็สามารถใส่ได้รวมไปถึงตัวปี๊บอลูมิเนียมของแชทเองก็สามารถใส่ได้บนถาดตัวนี้นั่นเองก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับเชือกเวลาใส่กลับ ให้ตัวเดือยของกล่องเนี่ยมันเข้าไปที่สลัก ปึ๊บ นี่ครับแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ง้างชุดนี้ลงมาชุดล็อกนะครับกดกล่องลงให้เขาเข้าล็อกนะครับแล้วเก็บชุดสลัก เก็บมือจับ แล้วล็อก นะครับดึงกุญแจออกเดินทางได้เลยนะครับแนะนำจริงๆว่าล็อกกล่องตลอดเวลาจะปลอดภัยที่สุดนะครับอ่ะอีกหนึ่งรายการที่สำคัญด้านนี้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 นะครับก็คือจะเป็นชุด โช้คหลังนะครับชุดโช้คหลังลูกค้าติดตั้งเป็นของ โช้คหลัง Öhlins ตรงรุ่นของเขาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีตัวเรียกว่าเป็นชุดน็อตกันขโมย นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าดูหล่อดูเท่ดูครบแล้วก็พรีเมียมเลยจริงๆอ่ะ สนนราคานะครับเซตนี้ทั้งเซตนะครับครบจบทุกรายการนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ราคาแต่ละรายการนะครับไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับเมื่อสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้จาก คลิปนี้นะครับดูด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็เราจะทำราคารวมไว้ให้ด้วยแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับใช้งบประมาณเท่าไหร่นั่นเองนะครับขอบคุณลูกค้าที่ดูสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ